สมันตาจักวาลเรสุ อาตราคาชันตุเทวตา สาธัมมังมุนิราชาสา สุนันตุสาขโมคทัง สาเคกาเม จารุเป คิริสิขารตาเต จันตาลิเค วิมาเน ทีเป ราเท จาคาเม ตารุวานาคาเน เคหวัตุมหิเคเต ภุมมาจยันตุเท วา ชาลทาลวิสาเม ยา คาคันธาพนาคา ติทันตาสันติเก ยัง มุนิวารวจนัง สาทโวเม สุนันตุ ธัมมาสวนกาโล อายัมพทันตา ธัมมาสวนกาโล อายัมพทันตา ธัมมาสวนกาโล อายัมพทันตา นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บุทธังสรณัง คัจฉา มิ ธัมมังสรณัง คัจฉา มิ สังฆังสรณัง คัจฉา มิ ดุติยัมปิบุทธังสรณัง คัจฉา มิ ดุติยัมปิธัมมังสรณัง คัจฉา มิ ดุติยัมปิสังฆังสรณัง คัจฉา มิ ตติยัมปิบุทธังสรณัง คัจฉา มิ ตติยัมปิธัมมังสรณัง คัจฉา มิ ตติยัมปิสังฆังสรณัง คัจฉา มิ
เดี๋ยววันนี้เราสาธยายพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณในทำนองลังกากัน อิติปิโสภะคะวะอะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะติดังจัตตาริ ปุริสยุคานิอัตถปุริสปุงคารา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโย ดักขิเนยโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตัง โลกัสสติ ต่อไปสาธยายกรณียเมตตปริต กรณียมัตถกุสเลนะ ยันตังสันตังปะทังอภิสเมนจา สาโกอุชูจะสุชูจา สุวโจจะสมุทุอนาติมานี สันตุสโกจะสุภโรจา อาปกิจโจจะสัลลหุกวุนติ สันตรินทริโยจะนิปโกจา อาปคาโภกุเลสุอนานุคินโท นาจะคุทังสมาจเรกินจิ เยนวินโยปะเรอุปวเดยุง สุขิโนวาเคมิโนโหนตุ สัพเพสัตตาภวันตุสุขิตันตา เยเกจิปานาภูตันทีตาสาวาทาวราวาอนวเสสา ทีคาวาเยมหันตาวา มาชิมารัสกาอนุกทูลา ทิฏฐาวาเยจะอทิฏฐา เยจะทุเรวสันติอวิทุเร ภูตาวาสัมภเวสีวา สัพเพสัตตาภวันตุสุขิตันตา นะปโรปรังนิกุเพธา นาติมันเยทกาทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิคสัญญา นานยมันยาสทุขมิเชยา มาตายทานิยังปุตตัง อายุสาเอกปุตตมนุรังเค
เอวัมปิสาภภูเตสุ มานะสัมภาวะเยอปริมาณัง เมตตัญจะสาภโลกัสมิง มานะสัมภาวะเยอปริมาณัง อุทังอโทจติริยัญจา อาสัมภาทังอเวรังอสปัตตัง ติทัญจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัสสวิคตมินโท เอตังสติงอาทิตเทยา พระมเมตังวิหารังอิทมาหุ ทิฏฐินจะอนุปคัมมา ศีลวาทัสเนนะสัมปันโน กาเมสุวิเนยเคทัง นาหิชาตุขัพพเสยังปุณเรติติ
เมตตาสุตตังนิธิตังจบกรณียเมตตาปริต ต่อไปสาธยาย ทัสธรรมสุตตปาโถ เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตตระโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภัทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจา ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเขตพระนครสาวัตถีณที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาแล้วตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสพระพุทธพจน์นี้ว่า ทัสสะอิเมภิกขเวธัมมาปาภชิเตนะอภินหังปัจจเวคิตาภา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมสิบประการเหล่านี้แล อันบรรพชิตพึงพิจารณาเนืองเนืองกาตาเมทัสสะ สิบประการเป็นไฉน คือ เววันนิยามิอาชูปะคะโตติปาภชิเตนะอภินหังปัจจเวคิตาพัง บรรพชิตพึงพิจารณาเนืองเนืองว่า บัดนี้เรามีเพศต่างจากคฤหัสถ์แล้วอาการกิริยาใดๆของสมณะเราต้องทำกิริยาอาการนั้นๆปรปฏิพัทธาเมชีวิกาติ ปาภชิเตนะอภินหังปัจจเวคิตาพัง บรรพชิตพึงพิจารณาเนืองเนืองว่าการเลี้ยงชีวิตของเราเนื่องด้วยผู้อื่นเราควรทำตัวให้เขาเลี้ยงง่าย อัญโยเมอากาโปกรณีโยติปาภชิเตนะอภินหังปัจจเวคิตาพัง บรรพชิตพึงพิจารณาเนืองเนืองว่า อาการกายวาจาอย่างอื่น
ที่เราจะต้องทำให้ดีขึ้นไปกว่านี้ยังมีอีก
มิใช่เพียงเท่านี้ กาจินุโคเมอัตตาสีลโตนะอุปวัฏติติ ปาภชิเตนะอภินหังปัจจเวคิตาพัง บรรพชิตพึงพิจารณาเนืองเนืองว่าตัวเราเองติเตียนตนเองโดยศีลได้หรือไม่ กาจินุโคมังอนุวิจวินยูสพระมจารีศีลโตนะอุปวัฏันติติปาภชิเตนะอภินหังปัจจเวคิตาพัง บรรพชิตพึงพิจารณาเนืองเนืองว่าท่านผู้รู้ใครครวญแล้วติเตียนเราโดยศีลได้หรือไม่ สาเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวติ ปาภชิเตนะอภินหังปัจจเวคิตาพัง
บรรพชิตพึงพิจารณาเนืองเนืองว่า
เราจะต้องเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นไป
กัมมัสสโกหิกัมมทายาโท กัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิติปาภชิเตนะภินหังปัจจเวคิตาพัง บรรพชิตพึงพิจารณาเนืองเนืองว่าเรามีกรรมเป็นของของตนเป็นผู้รับผลของกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเราจะทำกรรมอันใดไว้ดีหรือชั่วก็ตามเราจะต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นๆกาทัมภูตัสสะเมรตินทิวาวีติปตันติติ ปาภชิเตนะภินหังปัจจเวคิตาพัง บรรพชิตพึงพิจารณาเนืองเนืองว่าวันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ กาจินุโคหังสุญญาคาเรอภิรมามิติปาภชิเตนะภินหังปัจจเวคิตาพัง บรรพชิตพึงพิจารณาเนืองเนืองว่า เรายินดีในที่สงัดหรือไม่ อาทินุโคเมอุตริมนุสสธรรมา อารมาริยญาณทัสสนวิเศษโสอธิคโต โสหังปัจฉิเมกาเลสพระมจารีหิปุโธนะมังกุภวิสามิติ ปาภชิเตนะภินหังปัจจเวคิตาพัง บรรพชิตพึงพิจารณาเนืองเนืองว่าคุณธรรมอันวิเศษคือโลกุตระกุศล เกิดมีในตนหรือไม่ที่จะทำให้เราเป็นผู้ไม่เก้อเขินในเวลาเพื่อนบรรพชิตถามในการภายหลัง อิเมโคภิกขเวทัสสะธัมมา ปปัพพชิเตนะภินหังปัจจเวคิตาภาติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมสิบประการเหล่านี้แล อันบรรพชิตพึงพิจารณาเนืองเนืองอย่าได้ประมาท
ทัสสะธัมมสุตตปาโทนิธิโตจบทัสสะธัมมสุตตปาฐะ ต่อไปสาธยายสังฆาติสูตร โยธัมมังปัสสติโสมังปัสสติ ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นชื่อว่าเห็นเราตถาคต โยมังปัสสติโสธัมมังปัสสติ ผู้ใดเห็นเราตถาคต ผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรม โยธัมมังปัสสติโสปฏิจจสมุปปาทังปัสสติ ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นชื่อว่าเห็นปฏิจจสมุปบาท โยปฏิจจสมุปปาทังปัสสติโสธัมมังปัสสติ ผู้ใดเห็นปฏิจจ
สมุปบาท ผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรม
สังฆาติสุตตังนิธิตังจบสังฆาติสูตร แล้ววันนี้เราก็จะสาธยายกันเพียงเท่านี้เนาะ ต่อไปก็ขอให้เราทั้งหลาย ได้นั่งสงบนิ่งกันครู่หนึ่งเตรียมตัวฟังพระสัทธรรมในลำดับต่อไปกัน